แค่เปิดพัดลมไม่พอ เด็กเป็นวัยขี้ร้อนต้องเริ่มจากที่นอนที่ใช่ ทารกในช่วงแรกมักจะมีอุณหภูมิร่างกายที่ไม่สามารถปรับตัวได้ดีเหมือนผู้ใหญ่ทำให้บางครั้งอาจรู้สึกร้อนเกินไปหรือเย็นเกินไป
ทำ
การเลือกที่นอนที่จะระบายอากาศได้ดีจึงเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะจะช่วยให้ทารกนอนหลับได้สบายและปลอดภัยตลอดคืน SnuzPod Bedside Clip เตียงนอนที่มีการออกแบบมาเพื่อระบายอากาศอย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยให้ลูกน้อยนอนหลับได้สบายในทุกสภาพอากาศ โดยที่นอนของ SnuzPod ใช้วัสดุระบายอากาศได้ดี มีโครงสร้างที่ช่วยให้การไหลเวียนของอากาศภายในเตียงเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยลดความร้อนสะสมและช่วยให้ทารกนอนหลับได้ยาวนานและสบายนอกจากนี้
ภาพ นอก
SnuzPod ยังช่วยป้องกันการเกิดเหงื่อสะสมและกลิ่นอับจากความชื้นซึ่งเป็นสาเหตุของผื่นหรือการระคายเคืองผิวหนังของทารกทำให้คุณแม่มั่นใจได้ว่าเด็กน้อยจะนอนหลับได้อย่างสบายและปลอดภัยนอกจากนี้
ซึ่ง นอกจาก
SnuzPod ยังมีข้อดีอื่นๆอีกคือ
คือ
1. โครงสร้างที่มั่นคงและปลอดภัย ถูกออกแบบให้มีโครงสร้างที่แข็งแรงและเสถียร การออกแบบเพื่อการนอนร่วมเตียง คุณแม่สามารถตั้ง SnuzPod ข้างเตียงของตัวเองเพื่อให้ง่ายต่อการดูแลทารกโดยไม่ต้องลุกจากเตียง
โดย
ซึ่งช่วยให้แม่และลูกสามารถอยู่ใกล้ชิดกันได้ตลอดเวลา 3. การปรับระดับที่นอนที่สะดวก SnuzPod สามารถปรับระดับที่นอนของเด็กได้ง่าย 4.
สะดวก 4
การเคลื่อนไหวสะดวก สามารถเคลื่อนย้ายได้ง่าย น้ำหนักเบาทำให้คุณแม่สามารถย้ายไปยังห้องต่างๆ ได้โดยไม่ยาก 5.
5
วัสดุระบายอากาศได้ดีคุณสมบัติช่วยระบายอากาศอย่างมีประสิทธิภาพ
มีคุณ
ซึ่งช่วยให้ทารกไม่รู้สึกร้อนเกินไปด้วยการออกแบบที่ใส่ใจทุกรายละเอียด
ด้วย
SnuzPod Bedside Clip จึงเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดสำหรับทารกในช่วงแรกเกิดที่ต้องการการดูแลทั้งในด้านความสบายและความปลอดภัย
อย่างดี
พร้อมทั้งฟังก์ชันที่ตอบโจทย์ความต้องการของคุณแม่อย่างครบครันสามารถเข้ามาสัมผัสสินค้าจริงได้แล้ววันนี้ที่
สาม
babyhills เลยค่ะ